เรื่องมหากัปปินะ อ่านพยัญชนะ ในวันนั้น แม้อันว่าพระศาสดา ทรงตรวจดูอยู่ ซึ่งโลก ในกาลอันขจัดเฉพาะซึ่งมืด ทรงแลเห็นแล้ว ซึ่งพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ ผู้ทรงเป็นไปด้วยกับบริวาร ทรงดำริแล้วว่า อันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนี้ ทรงสดับแล้ว ซึ่งความที่แห่งรัตนะทั้งหลาย สาม เกิดขึ้นแล้ว จากสำนักของพ่อค้าทั้งหลาย ทรงบูชาแล้ว ซึ่งคำของพ่อค้าทั้งหลายเหล่านั้น ด้วยแสนแห่งทรัพย์ทั้งหลาย สาม ทรงละแล้ว ซึ่งความเป็นแห่งพระราชา ผู้อันพันแห่งอมาตย์แวดล้อมแล้ว เป็นผู้ทรงใคร่เพื่ออันผนวดเจาะจงซึ่งเรา เป็น จักเสด็จออกไป ในวันพรุ่ง อันว่าพระเจ้ามหากัปปินะนั้น ผู้ทรงเป็นไปด้วยกับบริวาร จักทรงบรรลุ ซึ่งพระอรหันต์ กับด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย อันว่าเรา จักกระทำ ซึ่งการต้อนรับ แก่พระเจ้ามหากัปปินะนั้น ดังนี้ ทรงถือเอาแล้ว ซึ่งบาตรและจีวร เองนั่นเทียว เสด็จต้อนรับแล้ว สิ้นหนทางมีร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบ เป็นประมาณ ลาวกะ อันว่าพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงต้อนรับอยู่ ซึ่งบุคคลผู้บริโภคซึ่งบ้านเล็ก ประทับนั่ง ทรงเปล่งอยู่แล้ว ซึ่งรัศมีมีวรรณะหกทั้งหลาย ที่โคนต้นแห่งไทร ใกล้ฝั่งแห่งแม่น้ำ ชื่อว่าจันทภาคา ในวันรุ่งขึ้น แม้อันว่าพระราชา เสด็จมาอยู่ เสด็จถึงแล้ว ซึ่งแม่น้ำสายหนึ่ง ตรัสถามแล้วว่า อันว่าแม่น้ำนั่นชื่อว่าอะไร ดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ อันว่าแม่น้ำนั่น ชื่อว่า อารวะปัญจา ดังนี้ อันว่าพระราชา ตรัสถามแล้วว่า ดูก่อนพ่อทั้งหลาย อันว่าปริมาณ แห่งแม่น้ำนั่น อย่างไร ดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันว่าคาวุธหนึ่ง โดยส่วนลึก อันว่าคาวุธทั้งหลาย สอง โดยส่วนกว้างดังนี้ อันว่าพระราชาตรัสถามแล้วว่า ก็ อันว่าเรือหรือ หรือว่าอันว่าแพ มีอยู่ ในแม่น้ำนี่หรือ ดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันว่าเรือหรือ หรือว่าแพ ย่อมไม่มี ดังนี้ อันว่าพระราชา ตรัสแล้วว่า เมื่อเราทั้งหลาย แลดูอยู่ ซึ่งพาหนะทั้งหลาย มีเรือเป็นต้น อันว่าชาติ ย่อมนำเข้าไป สู่ชรา อันว่าชรา ย่อมนำเข้าไป สู่มรณะ อันว่าเรา เป็นผู้ประกอบด้วยความเคลือบแคลงสงสัยออกแล้ว เป็น เป็นผู้ออกไปแล้ว เจาะจงซึ่งรัตนะ ทั้งสาม ย่อมเป็น อันว่าน้ำนี้ อย่าได้เป็นแล้ว ราวกะ อันว่าน้ำ ด้วยอานุภาพแห่งรัตนะทั้งหลาย สามเหล่านั้น ดังนี้ ทรงใคร่ครวญแล้ว ซึ่งพระคุณ ของรัตนะทั้งหลาย สาม ทรงตามระลึกถึงอยู่ ซึ่งพุทธานุสติ ว่า แม้เพราะเหตุนี้ อันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ตรัสรู้แล้วด้วยดีโดยชอบ ย่อมเป็น ดังนี้เป็นต้น ผู้ทรงเป็นไปกับด้วยบริวาร เสด็จแล่นไปแล้ว บนหลังแห่งน้ำด้วยพันแห่งม้า อันว่าม้าสินธพทั้งหลาย แล่นไปแล้วราวกะว่า แล่นไปอยู่ บนแผ่นหินมีหลัง อันว่าปลายทั้งหลาย แห่งกีบทั้งหลาย ไม่เปียกแล้วนั่นเทียว อันว่าพระราชานั้น เสด็จข้ามขึ้นแล้ว ซึ่งแม่น้ำนั้น เสด็จไปอยู่ ข้างหน้า ทรงเห็นแล้ว ซึ่งแม่น้ำ แม้อื่นอีก ตรัสถามแล้วว่า อันว่าแม่น้ำนี้ ชื่อว่าอะไรดังนี้ อันว่าอำมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันว่าแม่น้ำนี้ ชื่อว่า นีละวาหนา ดังนี้ อันว่าพระราชา ตรัสถามแล้วว่า อันว่าปริมาณ แห่งแม่น้ำนั่นอย่างไร ดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันว่ากึ่งแห่งโยชน์ โดยส่วนลึกบ้าง โดยส่วนกว้างบ้าง ดังนี้ อันว่าคำที่เหลือ เป็นเช่นกับ ด้วยคำมีใน ก่อนนั่นเทียว ย่อมเป็น ก็อันว่าพระราชา ทรงเห็นแล้ว ซึ่งแม่น้ำนั่น ทรงตามระลึกถึงอยู่ ซึ่งธรรมานุสติว่า อันว่าพระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว ดังนี้เป็นต้น เสด็จแล่นไปแล้ว อันว่าพระราชา ขันเสด็จก้าวล่วงแล้ว ซึ่งแม่น้ำ แม้นั้น ทรงเห็นแล้ว ซึ่งแม่น้ำ แม้อื่นอีก ตรัสถามแล้วว่า อันว่าแม่น้ำนี้ ชื่อว่าอะไร ดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันว่าแม่น้ำนี้ ชื่อว่า จันทภาคา ดังนี้ อันว่าพระราชา ตรัสถามแล้วว่า อันว่าปริมาณ แห่งแม่น้ำนั้น อย่างไร ดังนี้ อันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้น กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อันว่าโยชน์ โดยส่วนลึกบ้าง โดยส่วนกว้างบ้าง ดังนี้ อันว่าคำที่เหลือ เป็นเช่นกับ ด้วยคำมีในกาลก่อนนั่นเทียว ย่อมเป็น ส่วนว่า อันว่าพระราชา ทรงเห็นแล้ว ซึ่งแม่น้ำนี้ ทรงตามระลึกถึงอยู่ ซึ่งสังฆานุสติว่า อันว่าหมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว ดังนี้เป็นต้น เสด็จแล่นไปแล้ว ก็อันว่าพระราชา เมื่อทรงก้าวร่วง ซึ่งแม่น้ำนั้น เสด็จไปอยู่ ได้ทรงเห็นแล้ว ซึ่งพระรัศมีมีวรรณะหกทั้งหลาย จากพระสรีระ ของพระศาสดา อันว่า กิ่ง และคาคบและใบทั้งหลาย ของต้นไทร เป็นราวกับว่าสำเร็จแล้ว ด้วยทอง ได้เป็นแล้ว อันว่าพระราชา ทรงดำริแล้วว่า อันว่าแสงนี้ เป็นแสงสว่าง ของพระจันทร์ ย่อมเป็น หามิได้นั่นเทียว อันว่าแสงสว่างนี้ เป็นแสงสว่าง ของพระอาทิตย์ ย่อมเป็น หามิได้ อันว่าแสงสว่างนี้ เป็นแสงสว่าง แห่งอมนุษย์ทั้งหลาย มีเทพและมารและพรหมและนาคและครุฑเป็นต้นหนา ของอมนุษย์ตนใดตนหนึ่ง ย่อมเป็นหามิได้ อันว่าเราเจาะจง ซึ่งพระศาสดา มาอยู่ เป็นผู้อันพระพุทธเจ้า ผู้มหาโคดมทรงเห็นแล้ว จักเป็นแน่แท้ ดังนี้ อันว่าพระราชานั้น เสด็จข้ามลงแล้ว จากหลังม้า ในขณะนั่นนั่นเทียว ทรงมีพระสรีระ อันนอบน้อมลงแล้ว เสด็จเข้าไปเฝ้าแล้ว ซึ่งพระศาสดา ตามแนว แห่งพระรัศมีทั้งหลาย เสด็จเข้าไปแล้ว ในภายใน แห่งพระพุทธรัศมีทั้งหลาย ราวกับว่าทรงดำรงอยู่ ในรถแห่ง มโนศิลา ถวายบังคมแล้ว ซึ่งพระศาสดา ประทับนั่งแล้ว ณที่สุดแห่งหนึ่ง กับด้วยพันแห่งอมาตย์ อันพระศาสดาตรัสแล้ว ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ